นาวาที่สามารถพาแคล้วคลาดภัยรุกต้านทุก เข็ญ พ่อคือแสงส่องทางที่พร่างเพ็ญ พ่อดุจเป็นพระพรหมให้ร่มบุญ
เป็นภาพที่ประทับใจนะคะซึ่งนักศึกษาในวันนี้คุณพ่ออาจจะไม่ได้มาเป็นตัวแทนนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะถ้าอาจจะติดภารกิจแต่นักศึกษากลับไปบ้านยังสามารถทำได้กับคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะคุณปู่คุณย่าที่ดูแลเราก็เปรียบเสมือนพ่อของเราเหมือนกันนะคะในวันนี้นะคะกอดคุณพ่อเลยค่ะทำให้ท่านได้ชื่นใจนะคะในสิ่งที่ท่านได้เหนื่อยกับเรามาในวันนี้พอเราบอกแค่ว่าเรารักท่านคราวนี้ก็จะหายเหนื่อยแล้วล่ะค่ะ ในสิ่งที่ผิดพลาดมาลูกจะผิดพลาดสักกี่ร้อยครั้งพ่อแม่ไม่เคยที่จะบ่นว่านะคะขอเพียงให้ลูก ปรับเปลี่ยนนิสัยเท่านั้นเองเท่านี้พ่อแม่ก็เพียงพอใจแล้วค่ะ ก้มลงกราบท่านอีกสักครั้งนะคะก่อนที่ เราจะลงจากเวทีนะคะในวันนี้คุณพ่อเชื่อว่าคุณพ่อทุกท่านที่มาในวันนี้นะคะภูมิใจในตัวลูกอย่างแน่นอนค่ะ ค่ะ กอดอีกสักครั้งได้ไหมกอดอีกสักครั้งเถอะรักพ่อนะ
อะไร เอาเลย
ค่ะคุณพ่อในชุดที่